สวัสดีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า measure of variation นะคะการกระจายของข้อมูลนะคะเราจะวัดด้วยกันทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันนะคะนั่นก็คือค่าแรกก็คือค่า range นะคะค่า range ภาษาไทยเราก็แปลว่าค่าพิสัยนั่นเองนะคะค่าที่ 2 คือ standard deviation หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะและค่าที่ 3 ก็คือการวัดโดยใช้ค่า quartile deviation นะคะหรือส่วนเบี่ยงเบน quartile นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการวัดนะคะแต่ละค่ากันนะคะค่าแรกก็คือค่าพิสัยนะคะค่าพิสัยนั้นเป็นค่าที่วัดการกระจายของข้อมูลที่ง่ายที่สุดนะคะเพราะว่า range หรือพิสัยนั้นจะเท่ากับค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดนะคะเอาง่ายๆเลยนะคะลองมาดูตัวอย่างนะคะจงหาพิสัยของข้อมูลชุดนี้นะคะ step แรกคือดูก่อนค่าไหนต่ำสุดต่ำสุดคือ 4 สูงสุดคือ 10นะคะเพราะฉะนั้นค่าพิสัยหรือ range นั้นจะเท่ากับสูงสุดก็คือ 10 ลบด้วยต่ำสุดคือ 4ไหมคะ10ลบ4ได้เท่ากับ 6นะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้นะคะจะมีค่า range หรือพิสัยเท่ากับ 6นะคะดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้างนะคะตัวอย่างที่ 2 บอกว่าให้หาพิสัยของข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะทุกค่าได้เท่ากับ 10 หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่าพิสัยมันจึงเท่ากับ 10 ลบด้วย 10แม้สูงสุดคือ 10 ต่ำสุดก็คือ 10 เพราะฉะนั้นพิสัยจะเท่ากับ 0 ถ้าค่าพิสัยเท่ากับ 0 หมายความว่ายังไงมันจะหมายความว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีการกระจายตัวเลยนะคะเพราะว่าค่าทุกค่าได้เท่ากันหมดนะคะไม่มีการกระจายไปค่าใดเลยนะคะ กรณีที่ 3นะคะก็เป็นหาข้อมูลชุดนี้เนาะนะคะเห็นว่าต่ำสุดคือ 1 สูงสุดคือ 100นะคะเพราะฉะนั้นค่าพิสัยจึงเท่ากับ 100 ลบด้วย 1 ก็เท่ากับ 99 ซึ่งเราจะเห็นว่ายิ่งค่าพิสัยยิ่งมีค่าสูงนะคะนั่นหมายความว่าข้อมูลของเรานั้นมีการกระจายตัวมากนะคะเห็นไหมคะ1กับ10เรา100นะมันห่างกันมากนะคะแสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายตัวค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ค่าที่2นะคะก็คือการหาการกระจายตัวโดยใช้ค่า standard deviation หรือภาษาไทยใช้คำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะครูอาจจะเขียนย่อๆว่าค่า SD นั่นเองนะคะเรามีสูตรที่ใช้ในการคำนวณ standard deviation เนี่ยอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าตัวอย่างของเราเนี่ยนะคะเป็นในลักษณะของกลุ่มประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างนะคะถ้าข้อมูลของเราเป็นกลุ่มประชากรประชากรหมายถึงอะไรหมายถึงข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะคะไม่ได้เกิดจากการสุ่มตัวอย่างนะคะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอันนี้เราเรียกว่าเป็นข้อมูล เราจะต้องใช้สูตรบนนะคะเราจะแทนสัญลักษณ์เนาะตัว standard deviation ว่า sigma นะตัวนี้นะคะตัวนี้คล้ายๆเลข6เนี่ยนะคะอ่านว่า sigma นะคะ sigma จะเท่ากับ square root ของผลรวม x ลบด้วยมิวยกกำลัง2นะมิวคืออะไรมิวคือค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะในขณะที่ n คือจำนวนนะจำนวนของประชากรทั้งหมดหรือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะคะ ในกรณีที่ ข้อมูลของเราเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เราสุ่มมานะคะสมมุติเราสุ่มมานะคะสมมติเรามีแบบประชากรเป็นนักศึกษามหาลัยหอการค้าไทยนะคะก็ประมาณสักหมื่นกว่าคนเนาะเกือบเกือบ 20,000นะคะแต่เราสุ่มมาแค่10คนอย่างเงี้ยนะคะเราจะใช้สูตรข้างล่างนี้นะคะก็คือเป็น S นะคะเราจะแทนสัญลักษณ์ของ standard deviation ด้วยตัว S เล็กนะคะ standard deviation เท่ากับ square root x ลบ x bar เห็นไหมคะ x bar คืออะไร x bar ก็คือค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนั่นเองนะคะ ยกกำลังสองเหมือนกันเนาะแล้วหารด้วย n ลบ1เห็นไหมมันต่างตรงนี้เนาะเด็กๆดูถ้าเป็นประชากรจะหารด้วย n แต่พอเป็นกลุ่มตัวอย่างปั๊บเราจะหารด้วย n ลบ1อ่ะลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะบอกว่าเอ้ยให้หา standard deviation ของกลุ่มตัวอย่าง นะคะกลุ่มตัวอย่างข้อมูลก็มี4มี5มี6เนะมีแค่นี้แหละ3ตัวนะคะเราสุ่มมาแค่3ตัวนะคะก็เริ่มแรก step แรกก็หาค่าเฉลี่ยนะหาค่าเฉลี่ยของ กลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้ก่อนนะคะค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เนาะก็เท่ากับ4บวก5บวก6หารด้วย3นะคะก็ได้เท่ากับ5เมื่อเราได้ค่าเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการหาง่ายๆเนาะเราจะเอามาใส่ในตารางนะคะมันจะได้หาง่ายขึ้นนะคะ x คืออะไร x คือค่าของข้อมูลทุกค่าที่เรามีอยู่ ในที่นี้เนาะเรามีอะไรบ้างเรามี4มี5มี6นะคะนี่คือ x นะคะ x bar x bar คืออะไร x bar คือค่าเฉลี่ยที่เราหาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ5นะคะและเราก็เอา x ลบด้วย x bar เอา4ลบด้วย5ก็เท่ากับลบ1เอา5ลบ5ก็เท่ากับ0เอา6ลบ5ก็เท่ากับ1เห็นไหมคะ x ลบ x bar เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็เอาค่านี้แหละไปยกกำลัง2นะคะ ลบ1ยกกำลัง2ก็ได้เท่ากับ1นะคะ0ยกกำลัง2ได้0 1ยกกำลัง2ได้1นะคะจากนั้นเราก็เอาผลรวมนะคะ sum ก็คือผลรวม รวมเจ้า x ลบ x bar ยกกำลัง2ตรงนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ2นะคะจากนั้นเราก็มาเข้าสูตรหาค่า standard deviation เลยนะคะ standard deviation นะคะเป็นกลุ่มตัวอย่างเนอะเราก็ใช้สูตรนี้นะคะ s จะเท่ากับ square root 2 2 มาจากไหน 2 มาจากผลรวมของ x ลบ x bar ยกกำลัง2นั่นเองนะคะหารด้วย n ลบ1 n ของเรานะคะ n ของเราก็คือ 4 5 6 ใช่ไหมมีทั้งหมดเท่าไหร่3ค่าเพราะฉะนั้น n ก็คือ3นะ3ลบ1ได้2เพราะฉะนั้น2หาร2ได้ 1 ถอด square root 1 ก็ได้เท่ากับ 1 นะเพราะฉะนั้นค่า standard deviation ของกลุ่มตัวอย่างชุดนี้นะคะ จึงเท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ อ่ะดูตัวอย่างถัดมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่เป็นกลุ่มตัวอย่างเนาะ3 5 7 นะคะอ่ะปั๊บอันนี้ 3 5 7 เนาะเริ่มจากการหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ 5 เหมือนกันนะคะ3บวก5บวก7หาร3ได้ 5 นะคะ จากนั้นเราก็มาสร้างตารางนะคะเพื่อที่เราจะได้หา ผลรวมนะคะของ x ลบ x bar กำลังสองได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่าของข้อมูลก็คืออะไรบ้าง 3 5 แล้วก็ 7 นะคะ x bar คือค่าเฉลี่ยนะคะเมื่อกี้เราหาแล้วได้เท่ากับ 5 นะคะ แล้วเราก็เอา x ลบด้วย x bar นะคะคือเอา 3 ลบด้วย 5 ได้ลบ 2 เอา 5 ลบ 5 ได้ 0 และเอา 7 ลบ 5 ได้ 2 จากนั้นเราก็ยกกำลังสอง เห็นไหมคะเรายกกำลังสองนะลบ 2 ยกกำลังสองได้ 4 0 ยกกำลังสองได้ 0 และ 2 ยกกำลังสองได้ 4เห็นไหมคะจากนั้นเราก็เอาค่าทุกค่านี้รวมกัน นะรวมกันเป็นผลรวมเนาะก็จะได้เท่ากับ 8 นะคะผลรวมของ x ลบ x bar ยกกำลังสองจึงเท่ากับ 8 นะคะเราหา standard deviation เราก็เอา 8 หารด้วย n ลบ 1 นะ8 หาร 2 ได้เท่ากับ 4 เห็นไหม4 ถอด square root นะคะ square root 4 ก็คือ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่า standard deviation ของประชากรของข้อมูลนะคะ ตัวอย่างกลุ่มนี้นะคะ จะเท่ากับ 2 เด็กๆเห็นอะไรไหม ข้อมูล 2 ชุดนี้นะคะ มีค่าเฉลี่ยเท่ากันเลย แต่ standard deviation ต่างกัน นะคะ เมื่อ standard deviation ต่างกันแสดงว่าอะไรลูก แสดงว่ามันมีการกระจายตัวของข้อมูลที่แตกต่างกันนะคะ ถ้ายิ่ง standard deviation ยิ่งสูง แสดงว่าข้อมูลมีการกระจายตัวมากนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครูขอข้ามไปเลยได้ไหม <laughs> นะคะก็จะเป็นการหา standard ของข้อมูลบ้างอ๋อเมื่อกี้เป็นกลุ่มตัวอย่างเนาะคราวนี้เป็นข้อมูลบ้างนะคะ ข้อมูลเขาบอกว่าเฮ้ย เมื่อมันเป็นข้อมูลเนาะข้อมูลทั้งหมดเราถือว่าเป็นประชากรนะแสดงว่ามีประชากรของข้อมูลชุดนี้อยู่เท่านี้แหละนะคะไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างนะคะ นี่เป็นประชากรของเราที่มีอยู่นะคะ เราก็จึงต้องใช้สูตรซิกมานั่นเองนะคะ step แรกก็เหมือนเดิมคือต้องหาค่าเฉลี่ยนะคะของประชากรก่อนนะคะ ในที่นี้ก็หาเฉลี่ยออกมาปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยนะคะค่าเฉลี่ยเท่ากับ 6 นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเข้าสูตรนะคะหา standard deviation เนาะก็คือ sigma นะคะ square root นะคะค่าของข้อมูลลบด้วยค่าเฉลี่ยยกกำลัง 2นะคะแล้วเอามารวมกัน ถ้าเด็กๆจะทำง่ายก็ตั้งตารางเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ จะง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะโอเค อันนี้ครูไม่ได้ทำเป็นตารางมาให้นะคะอ่ะก็เอาค่าของข้อมูลค่าแรกก็คือ3นะ3ลบด้วยค่าเฉลี่ยก็คือ6นะคะ แล้วก็ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็บวกกับ 12ลบ6ยกกำลัง2นะคะ เพราะค่าที่ 2 คือ 12 ใช่ไหมคะ แล้วก็9ลบ6นะคะ ยกกำลัง2แล้วก็4ลบ6ยกกำลัง2แล้วก็2ลบ6ยกกำลัง2 6คืออะไร 6 คือค่าเฉลี่ยนะ อย่าลืมนะคะ จากนั้นก็หารด้วย n นะในกรณีที่เป็นข้อมูลนะคะ ประชากรทั้งหมดนะคะ เราจะหารด้วย n n ในที่นี้ก็คือ 5 นั่นเองนะคะ หารเสร็จปั๊บเนาะจะได้เท่ากับ 74 หาร 5 เนาะ square root 74 หาร 5 ถอด root เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ว่าค่า standard deviation ของข้อมูลประชากรชุดนี้นะคะ จะเท่ากับ 3.847 นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้เป็นหากลุ่มตัวอย่างบ้างนะคะ ตัวหารก็จะเปลี่ยนเป็น n ลบ1นะคะ ในกรณีที่มันคือกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลชุดเดิมแหละนะคะ แต่ว่าตัวหารเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันคือกลุ่มตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่สุ่มมา เพราะฉะนั้นจึงต้องหารด้วย n ลบ1นะคะอ่ะนอกจากที่เด็กๆจะรู้คำว่า standard deviation แล้วยังมีอีกคำหนึ่งที่ครูอยากให้เด็กๆรู้จักนั่นก็คือคำว่า variance นะคะ variance นั้นแปลว่าความแปรปรวนนะคะความแปรปรวนนี่หาง่ายมากนะ ความแปรปรวนเท่ากับเท่าไหร่ ความแปรปรวนจะเท่ากับ standard deviation ยกกำลัง 2 แค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆนะคะ standard deviation ยกกำลัง 2 ก็คือเราจะถอด square root มันออก แค่นั้นเองนะคะ แล้วมันก็เลยมี 2 สูตรเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เป็นข้อมูลจากประชากรกับข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ เพราะว่าตัวหารมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะอายกตัวอย่างนะคะให้หา variance ของข้อมูลชุดเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้น variance ก็จะเท่ากับอะไรลูกเท่ากับผลรวมนะคะของ x ลบ x bar ยกกำลังสองนะคะ หารด้วย n เห็นไหมมันไม่มี square root แล้วนะคะย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ถ้าอันนี้เนาะจะมี square root อยู่เห็นไหมในกรณีที่หา standard deviation แต่พอหา variance นะคะก็คือ standard deviation ยกกำลัง2นะคะ ก็ถอด square root ออกเท่านั้นเองนะคะเห็นไหม square root หายไปนะคะนี่ก็คือค่า variance ของข้อมูลชุดนี้นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะทีนี้เราลองมาดูนะคะ ค่าถัดไปนะคะก็คือค่า quartile deviation หรือส่วนเบี่ยงเบน quartile นั่นเองนะคะส่วนเบี่ยงเบน quartile นั้นคืออะไรนะคะมันคือค่าที่แสดงให้เห็นว่าข้อมูลจำนวน 50% ที่อยู่ตรงกึ่งกลางเนี่ยนะคะมันมีค่าแตกต่างกันเท่าไหร่ นะก็คือหาแบ่งชุดข้อมูลนะคะออกเป็น quartile ก็คือออกเป็น 4 ส่วนนั่นเองนะคะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ส่วนละประมาณ 25% เนาะ นะคะเพราะว่ามี 100 ข้อมูลมี 100% ใช่ไหมคะเราแบ่งจำนวนชุดของข้อมูลเนี่ยออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะคะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะเราเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วแบ่งชุดข้อมูลออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะหาว่าเฮ้ยตำแหน่งนะคะของข้อมูลนะคะที่ quartile ที่3นะคะกับตำแหน่งของข้อมูล quartile ที่1เนี่ยนะคะและเอามาลบออกจากกันเนี่ยนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่ นะคะคือดูความแตกต่างของไอ้ช่วงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะคือบางทีไอ้น้อยกับมากเนี่ยบางทีมันมีเขาเรียกว่าอะไรคะ คืออย่างเช่นข้อเมื่อกี้เนี่ยมีข้อมูลแบบกระจายตัวค่อนข้างมากเนาะน้อยสุดคือ1เนี้ยสูงสุดคือ100อย่างเงี้ยนะคะมันกระจายตัวค่อนข้างมากคือ การวิเคราะห์ quartile deviation เนี่ยมันจะเป็นการตัดข้อมูลไอ้ส่วนที่ น้อยเกินไปออกแล้วตัดข้อมูลส่วนที่มากเกินไปออกแล้วดูการกระจายเฉพาะข้อมูลที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะคะว่าเฮ้ยถ้าลบกันแล้วเนี่ยนะคะข้อมูลที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะคะมาดูตัวอย่างวิธีการคำนวณ นะคะค่า quartile deviation นั้นจะเท่ากับนะคะเท่ากับค่าที่ตำแหน่งนะคะที่ quartile ที่3ลบด้วยค่าตำแหน่งที่ quartile ที่1แล้วหารด้วย2นะคะซึ่งการหาตำแหน่งของ quartile นั้นหาอย่างไรนะคะนี่คือการหาตำแหน่งของ quartile นะคะก็คือ QR นะคะก็คือถ้าหาด้วยเป็น quartile ที่1นะคะหรือ quartile ตำแหน่ง quartile ที่1เนาะ R ก็เท่ากับ1นั่นเองนะคะมันจะเท่ากับ R เท่ากับ1เนาะ N ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะบวก1แล้วหารด้วย4เพราะเราต้องแบ่งออกเป็น quartile คือแบ่งเป็น4ส่วนนั่นเองนะคะแบ่งจำนวนข้อมูลออกเป็น4ส่วนนะคะโอเคอ่ะเด็กๆอาจจะยังงงๆสูตรนิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะลองมาดูตัวอย่างกัน นะคะนี่เป็นตัวอย่างเนาะบอกว่าให้หาค่าส่วนเบี่ยงเบน quartile ของข้อมูลชุดนี้ Step แรกนะคะวิธีการหานะคะ step แรกก็คือการเรียงข้อมูลก่อนนะคะเราจะต้องจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะคะน้อยสุดของข้อมูลชุดนี้ก็คือ 16นะรองลงมาก็ 19นะคะไล่ไปตามลำดับสุดท้ายข้อมูลที่สูงที่สุดก็คือ 31นะคะเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานับซิเรามีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7นะคะเรามีข้อมูลทั้งหมด 7 ค่ะเพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ 7 นะคะ step ถัดมานะคะเราจะมาหาตำแหน่งก่อนนะเรายังไม่หาตัวเลขเราหาตำแหน่งก่อนหาซิว่าไอ้ตำแหน่ง Q1 เนี่ย มันอยู่ตรงไหน นะคะตำแหน่ง Q1 นั้นนะคะก็แทน r ด้วย 1 นั่นเองนะคะตามสูตรเลยนะคะเราจะแทน r ด้วย 1 นะคะ n ของเราคือ 7 7บวก 1 หารด้วย 4 คูณกับ 1 โอเคอ่ะเอา7บวก1ก่อน7บวก1ได้8นะคะ8หาร4ได้เท่าไหร่8หาร4ได้2ถูกไหม นะคะ8หาร4ได้2นั้นเอา2มาคูณกับ1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของ Q1 นะคะหรือควอไทล์ที่1จึงเท่ากับตำแหน่งที่2เราดูซิข้อมูลของเราตรงตำแหน่งที่2คืออะไร คือ19เห็นไหมตำแหน่งเนาะอันนี้ตำแหน่งนะตำแหน่งที่2ก็คือ ค่าข้อมูลก็คือ19เพราะฉะนั้น Q1 คือ19นั่นเอง นะข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่2ก็คือ19โอเคป่ะนะคะเพราะฉะนั้น Q1 คือ19อ่ะมาดูก่อน จากนั้นเราก็จะหาตำแหน่งของ Q3 กันบ้างนะตำแหน่ง Q3 อยู่ตรงไหนนะคะก็เหมือนเดิมเนาะเอา3ไปแทนค่า r นะคะเพราะเราจะหาตรงตำแหน่งที่3เนาะอ่ะมาดู ปึ๊บอันนี้เหมือนเดิมเนาะ8หารด้วย4ก็คือ2 2คูณ3ได้6นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของควอไทล์ที่3มันจะอยู่ตรงข้อมูลที่ตำแหน่งที่6นะคะ ข้อมูลตำแหน่งที่6คืออะไรคือ28เพราะฉะนั้น Q3 จะเท่ากับ28 Q1 เท่ากับ19นะคะไอ้2กับ6นี่มันคือตำแหน่งนะเด็กๆต้องรู้อย่างหนึ่งไอ้2กับ6นี่คือตำแหน่ง นะส่วนค่าของข้อมูลคือค่าที่อยู่ด้านบน นะ นั้น หา quartile deviation ได้แล้วนะคะ quartile deviation นั้นจะเท่ากับ Q3 ลบ Q1 หาร2 Q3 ของเราคือ 28 นะคะ Q1 ของเราคือ 19 เห็นไหมเอา 28 ลบ 19 หารด้วย 2 นะคะก็จะได้ quartile deviation ออกมานะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ 4.5 นั่นเองนะคะโอเคค่ะเด็กๆ งั้นวันนี้เนาะเราจบแล้วเนาะเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะเดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดนะคะทบทวนดูนะคะว่าเด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ